สวัสดีครับ คอมเมนต์ We Share วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของเซปักตะกร้อ ภูมิภาคอาหรับและเปอร์เซียมาเล่ากันบ้างครับว่า ในภูมิภาคตะวันออกกลาง มีความชอบกีฬาเซปักตะกร้อและคอมเมนต์กันอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่ากีฬาตะกร้อนี้เป็นกีฬายอดฮิตในประเทศไทยอีกชนิดกีฬาหนึ่งก็ว่าได้ เพราะว่าความมันความตื่นเต้นของลีลาการเสิร์ฟและการฟาดลูกตะกร้อที่ดูสนุก ยิ่งถ้าเป็นรายการแข่งขันในระดับนานาชาติที่มีทีมแข่งขันค่อนข้างคู่คี่สูสีกันแล้วแล้วก็ถือว่าแฟนๆต้องลุ้นกันตัวโก่งไม่แพ้ชนิดกีฬาอื่นเช่นกัน ปัจจุบันประเทศไทยมีพลตรีจารึกอารีราชการันเป็นนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทย และนับจนถึงปีนี้ก็ก่อตั้งมาได้ สามสิบเก้า ปีแล้วครับ ปัจจุบันกีฬาตะกร้อได้รับการแข่งขันในระดับสากลนานาชาติ มีสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติดูแลอยู่ หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า ISTAF เป็นองค์กรระหว่างประเทศสำหรับกีฬาเซปักตะกร้อ ประธานคนปัจจุบันก็คือพลตรีจารึกอารีราชการันคนเดียวกันนี่แหละครับ และก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป้าหมายหลักในปัจจุบันก็คือการเผยแพร่เซปักตะกร้อไปยัง เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลก ซึ่งจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เราสามารถผลักดันเป็นกีฬาโอลิมปิกในที่สุดครับ ประเทศไทยเองมีตะกร้อไทยแลนด์ลีกเป็นการแข่งขันตะกร้อลีกอาชีพ ซึ่งจัดโดยสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด เก้า ทีมในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สมาคมนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีมาแล้ว ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนโควิดระบาดรุนแรงนะครับ ทีมแชมป์มาจากจังหวัดปทุมธานี จากจำนวนทั้งหมด เก้า ทีม แต่ทีมที่เป็นแชมป์มากที่สุดตั้งแต่มีลีกมาก็คือจังหวัดนครปฐม ปัจจุบันประเทศที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติ หรือ ISTAF มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกครับ แต่เล่นได้ระดับไหนก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จากประเทศเหล่านี้ทั้งหมดจะแบ่งเป็นสองทวีปหลักๆ ก็คือ สมาพันธ์เซปักตะกร้อแห่งเอเชีย และสมาพันธ์เซปักตะกร้อแห่งยุโรป ดังนี้ครับ ส่วนสำหรับรายการแข่งขันตะกร้อระดับนานาชาติ มี สี่ รายการใหญ่ๆ ก็คือ ISTAF World Cup ISTAF Super Series King Cup Sepak Takraw World Championship Thailand และมาเลเซีย คีโจฮารีคัพ ซึ่งมาเลเซียเองเขาก็มีลีกตะกร้อเช่นกันนะครับ ชื่อว่าเซปักตะกร้อลีก สำหรับทีมตะกร้อระดับนานาชาติ ที่เราอาจจะเคยเห็นและคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ที่แข่งในรายการตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สามสิบสี่ ในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือในปี สองพันสิบเก้า ครับ มีประเทศเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา เกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ไทย นิวซีแลนด์ เนปาล บราซิล บรูไน บังคลาเทศ ปากีสถาน ฝรั่งเศส ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เมียนมา เยอรมนี ลาว เวียดนาม ศรีลังกา สวิตเซอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ออสเตรเลีย อัฟกานิสถาน อินเดีย อินโดนีเซีย อิรัก Iran Oman และฮ่องกง สำหรับเซปักตะกร้อภูมิภาคตะวันออกกลาง เอาจริงๆก็คืออาจจะยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ในกลุ่มประชาชนท้องถิ่น ยกเว้นเป็นชาวต่างชาติที่ไปทำงานที่ตะวันออกกลาง เช่นคนไทย คนลาว ฟิลิปปินส์ อินโด แม้แต่ประเทศ ยู เอ อี นะครับ หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ก็ยังเงียบๆอยู่สำหรับกีฬาตะกร้อ แม้จะมีทีมตะกร้อ ยู เอ อี ก็ตาม แต่ผู้เล่นในทีมก็จะเป็นนักตะกร้อฟิลิปปินส์ ซึ่งเขาก็ได้ตั้งสมาคมขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า FESTA UAE ซึ่งแปลว่าสมาคมเซปักตะกร้อฟิลิปปินส์ที่อาศัยอยู่ใน ยู เอ อี เพื่อต้องการจุดประกายให้คนอาหรับหันมาเล่นและสนับสนุนให้กีฬาตะกร้อแพร่หลายมากยิ่งขึ้นใน Dubai และอาบูดาบี แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ ดังที่โค้ชชาว Iran ที่มาช่วยผลักดันเรื่องนี้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แต่ที่น่าสนใจก็คือประเทศ Oman และประเทศ Iran กลับเป็นประเทศที่นิยมกีฬาเซปักตะกร้อกันค่อนข้างมาก และเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการคิงคัพที่ประเทศไทยจัดอยู่แล้วบ่อยครั้ง สำหรับ Oman นั้นอันดับล่าสุดคือได้ที่สามเหรียญทองแดง ประเภทชายคู่ในรายการคิงคัพครั้งที่ สามสิบสี่ ในปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศไทย แต่เป็นการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับรองเรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ดิวิชั่นสูงสุด ซึ่งประเทศไทยไม่ได้ส่งในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สำหรับ Oman ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จจากความพยายามในการฝึกฝนมานับครั้งไม่ถ้วน และก็ได้รับความยกย่องชื่นชม และยินดีจากแฟนๆตะกร้อในบ้านเขากันอย่างมากมายเช่นกันครับ มาดูสำหรับตะกร้อเปอร์เซียกันบ้าง คือประเทศ Iran ต้องบอกว่าในภูมิภาคนี้ประเทศ Iran กีฬาตะกร้อค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยครับ และถ้ายิ่งดูไปที่ผลงานที่ผ่านมา ก็นับว่าน่าสนใจเช่นกัน ซึ่ง Iran มีการจัดการแข่งขันตะกร้อภายในประเทศทั้งชายและหญิง และ Iran เองก็พยายามเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆระดับนานาชาติมากมาย ผลงานล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า รายการตะกร้อคิงคัพประเทศไทยได้เหรียญทองประเภททีมชาย แต่เป็นเหรียญทองในระดับดิวิชั่นหนึ่งเช่นกัน หรือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่รองจากดิวิชั่นสูงสุด ซึ่งประเทศไทยก็ไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเช่นกันครับ แต่เพียงเท่านี้ก็ถือว่าทีม Iran ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ส่วนตะกร้อหญิง Iran ได้เหรียญทองแดงประเภททีมในปี สองพันสิบเจ็ด และได้เหรียญทองแดงประเภทตะกร้อลอดห่วงในปี สองพันสิบสี่ ในขณะที่ทีมชายได้เหรียญเงินและเหรียญทองแดงในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า และเร็วๆนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Iran ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันตะกร้อชื่อว่า World Cup Sepak Takraw Solo Virtual Championship เรียกง่ายๆว่าการแข่งขันเดาะตะกร้อชิงแชมป์โลกออนไลน์ ทั้งประเภทชายและหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ผลการแข่งขันประเภทชายผลปรากฏว่าชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง สอง สาม เป็นของประเทศเจ้าภาพ Iran เอง เดาะได้สูงสุด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง เจ็ดสิบห้า ครั้ง และ เจ็ดสิบสอง ครั้งตามลำดับ ส่วนประเภทหญิงเหรียญทอง เป็นของเด็กไทย ซึ่งมีผู้ชนะ สอง คน เพราะว่าเดาะได้เท่ากันที่ เจ็ดสิบสอง ครั้ง เหรียญเงินก็ยังเป็นของเด็กไทยเช่นกัน แต่เหรียญทองแดงเป็นของ Iran ส่วนคอมเมนต์ Iran เกี่ยวกับกีฬาตะกร้อ ก็จะมีการส่งกำลังใจกัน ยกย่องชมเชยจากแฟนกีฬาสำหรับความพยายามและมุ่งมั่นจนทำผลงานระดับนานาชาติอยู่เรื่อยๆ และขณะนี้ประเทศ Iran เองก็กำลังมองไปที่เป้าหมายใหญ่ที่การส่งทีมตะกร้อเข้าร่วมการแข่งขันในเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ที่เมืองหางโจวประเทศจีนระหว่างเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงนี้ ครับ และทั้งหมดที่นำมาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องราวของกีฬาตะกร้อรอบโลก รวมถึงคอมเมนต์บางส่วนโดยเฉพาะในแถบตะวันออกกลาง อาหรับและเปอร์เซีย เป็นเรื่องราวที่รวบรวมมาจากหลายแห่ง และเรียบเรียงให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นอีกแหล่งข้อมูลที่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยครับ หากมีส่วนใดตกหล่นไปหรือผิดพลาดไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ และก็เช่นเดิมครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกการไลค์ทุกการติดตามที่ผ่านมา ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ฟังอีกเรื่อยๆ และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อยากช่วยแชร์คลิปก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ